ด้วยไงแบบนึงต่อยเอาอยู่ทั้งหุ่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับหัวนาไทยแลนด์มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินยำบักม่วงยำบักม่วงโดย
เดี๋ยว
แม่นี
มึงแน่นะ มึงหมกม่วงนะ
คุณคุณยายไปไสบุพุ่น
เออ
ไอ้ที่ว่าเอาหอมถ้อยให้
โอ
กู้นี้ย้ำ
ยนะ โคกหนองนา ตรงนี้ก็เห็นโคกหนองนาเนี่ย นั่นนะ
อื้อก็เฮ็ดอยู่ปานนั้นล่ะ
น่าจะโคกหนองนา
นั่นล่ะ อื้อ
โคกหนองนาโมเดล
กำลังฝานโอ้ยสมแขว
จะไปผู้ใดบ้าง
โอ้ยไปตามภาษา
มาเด้อมากินตำบักหุ่งมากินก้อยบักยมนำกันเด้อ
เอานั่น จมให้ลูกชายในบ่ล้างเสียรถ
คือว่าแก้เขาไปล้างลูก
จักดำเบิดแล้วนะแต่อย่างไอ้ล้ำมาถ่วงอยู่
ท่วงรถ
ล้างแล้วเขาขัดอีหยังมันว่าขัดอีหยังหรืออีล้ำบาง
ถ่วงว่า
ท่วงรถคันว่าขี้คร้านท่วง
ขัดอันนั้นนะ ล้างอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ขัดอันนั้นอันนี้เขาขัดเหลี่ยมมองตัว
เสียไปล้างอยู่ร้านดอกครับ กินยำบักม่วงแล้วก่อน อาทิตย์หน้าบ่ล้างรถบ่มาบ้านเลย
จะมาคนเห็น
อืม
สาล้างรถ
มาเด้อ
อันนี้เขากินยำหมกม่วงเนี่ยเขาเลยไปบอกเรียงรถ
สองรถ
นั่นแหละ
เขาต้องบอก
ถ้าต้องเอาเรื่องบักม่วงดิเขาใส่หยังแหน่แม่นี้บักม่วง
เอออยู่ตรง เออ
ซอยหอมแดง
เอาย้ายขอขอขอ
มีหยังอีก มีอันบ่มีกุ้งแห้งบ่เฮามีกุ้งแห้งบ่
มันบ่มีล่ะเขาบอกมาแต่แม่สอดให้บอกเขาเอามานี่เด้อ
บอค่ะ
เออแม่สอดเอ้ยเบิ่งคลิปนี้ก็เอาอันกุ้งแห้งมา
ก้อยบักม่วง
กุ้งแห้งมาเลยเด้อสิ
เด้อ
ขอยามกินหมกม่วงเราได้สิ
อืมหอยทางกินบักม่วงแล้ว
แม่สอดเอ้ย แม่สอดเขาว่ามาดอกก็สำบายดอก
เขาสิมาอยู่ มันไปส่งหลานอยู่บอกกับยายดอก มาอยู่
บ่เป็นตาแสบน้องเนี่ย
มากับสงกรานต์เลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อก้อยบักม่วงก้อยบักม่วงนำกัน
หมกม่วงก็บ่เป็นตาแสบแท้
แซ่บคือเก่า
ดีหยังอีกอันที่เธอต่อยมาเหมือนอันย้ายก้อยนะแซ่บคือหยังนี่
อันนี้ อันนี้เขาเรียกมะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะ
น้อยๆก็นั่น
มะม่วงเกษม สมัยเก่า มะม่วงเกษมสมัยเก่านะจ๊ะ
ลูกชายข่อยไปใส่น้อยๆนี่
ไม่ใช่กลายพันธุ์นะเนี่ย
น้องผู้พาไปใส่นิ้ว
อยู่ที่นั่นเหรอครับ
พันธุ์ดึกดำบรรพ์
คืออยู่ใดอยู่ดีฉันเห็นหยัง
ใช่ จะไปโฟกัสเรื่องอื่นโฟกัสเรื่องบักม่วงซะก่อน
แม่น
มึงโทรศัพท์ดิ
คุณยายกำลังซอยหอมแดงค่ะ พอลอยแค่แรกโอ้ยเป็นจะออกโทรทัศน์ของคนเห็นหรอกคนนี้บ่อยากนะ
โอ้ยนี่แหละมันถึงอยากอะ
อย่าว่ามันออกโทรทัศน์มันบ่ม่วน
เออไม่ว่ามันนะ
มันบ่กล้ามันเฮ็ดกินคือเฮาดอก
ไม่จะมาไกลหลายเห็นว่าก็ได้
หน่วยหนึ่งสีแดงโอ้ได้หลายค่ะ หลายออก
นี่แม่นีกำลังยำอยู่ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลหาแล้ว
อร่อยไหม ทำได้เลย อืม
คุณยายกำลังปอกหอมแดง
เจ้ายายลงหมดยังยาย
มันสิเป็นหยังคนผู้เฒ่าเขาลง
อ้วนไหม
แฟนคลับหลายน่ารักกะด้อ
เอ้าถอราตีมาแต่ใจน้องจังสิไหล
อืมทั้งสี่ชั่วโมงกับผัว
โอ้แล้วมาอาบน้ำให้ลูกหลาน บอกน้อยๆนั่น
อืม
เอาแม่เขาไอ้อีนั่นไปกับตีคอย
ไปแล้วเขาไปทำงานแล้ว
ป้า
ซอยหอมแดงและยำมะม่วง
นั่งผมเห็นไหมกินน้ำด้วย จ้ะ ผัวนั่งอุ่นกินดีแล้วปล่อยม่วง ของก็เห็นให้ผัวกิน บ้านของมาเขาเป็นนู่นนี่ เอาไปทำนั่นดี
ทางล่างก็มีลูกสมุนนอนถ่าดำ ดำ
พริกผง
อื้อหือ
เกลือใส่นิดๆ เกลือใส่บ่ลูกใส่นิดๆ
แล้วแต่ครับสูตรไผสูตรมันใส่รส
แม่ว่าไม่อยากวันไหนเนี่ย
บ่อยากเลย
มีตด
น่าเกลียด
ออกเองเนาะว่าได้บอกมันออกมันล้มหมด
ดำ
มันมันนี่เลขออกเมื่อมืออื่นวะ
บ่รู้จักเรื่องหยัง มื้ออื่นครับ
เอาซื้อเลขไปไหน
บ่มีแม่สิซื้อ
บ่ซื้อมือ
แปดเข้านี่
อย่าเว้าเรื่องเลขออกโทรทัศน์
นี่อยู่โรเรียงบักม่วง
จะไปหาซื้อผักเลยเรื่องเงินของบ่มี
ยำมะม่วง
กินหลายบ่ดีเด้บ่พอ
โอ้ย
เราเรียงเลขเราเรียงบักม่วง
เดือนมาเงินบ่ยัง
น้องพี ธีรวิทย์
พี่เพชรมากินยำม่วงพี่เพชร
ธีรวิทย์ มานี่ ไปหลักเอาเงินเราจะไหนน้องแม่เอาเงินไปหาที่ไว้ในกระเป๋าหน่อยแม่คิดหา เอาเงินเราไปทอน
สามหน่วย
น้ำเขานะ น้ำหน่อยได้บักหลายเด้หน่อยน้อยๆเสียเต้หมาน
อีหลี มันคือแก่นดีแต่ว่าม่วงไหม
มันก็เห็น
เขาเรียกม่วงเกษตรนะจ๊ะ
มันมันแสบตัวบักม่วงอันนี้นะ
สนใจทักมาจะเอาไปส่งถึงบ้าน
<laughs> ต้นนี้ว่าแม่นแต่พร้อมไฟพรมปลูกพุ่นติ
ไปพวกมาปลูก ต้นอยู่นะพุ่นคือกัน
อืม
โอ้ยดอกขนาดน้อยเพียงนี้หนูว่าเออ
ปีเนี่ย
อืมดกกับบ่ทันพี่น้องดอกพี่น้องหลาย
ปี ปีกายบอกแล้วหนูนิ้วแม่ไปเอาเทียเดียวข้าน
แรงสอกไอ้คนกินน้ำตัวบ่ไปอยู่ไปเศร้าไปเมือง
หลายดีเด้น่าไปกินได้ปีนี้
โอ้อยู่พุ่นก็บักม่วงหลายคือกันแหมนี่
หอมเฮิมเฮิม เฮิมเฮิมห้ามห้ามนะแบบนี้
ม่วงเฮือมันหอม
อืมกินบ่ทันกินบ่สนานสนายหรือมันหลาย
ตับกินเลย กะปีตัวยใส่ตัวยใส่โอ้แซ่บหลาย
อืม
เอาอีกไหมน้อย
พอแล้วนะ
พอแล้วล่ะหอมแดงมันสิหลายกว่าบักม่วง
พอแล้วนะมันจะโคตรมันจะโคตรหอมนะ
เมื่อหลายเนี่ย ใส่หอมหลายมันกินดีเลย
เอาส่วนผสมมาเนี่ย
นั่น
เขาเรียก
นี่
เด้พริก
ยำ
มา
ยายใส่เกลือแล้วนะ
เขาเรียกยำ
กลัวเค็มเนี่ยนะ
นั่นแหละ
กลัวเค็ม
ตำบักม่วงเขาใส่บักนาวบ่
ว่า
เขาใส่สิไปตำหรือใส่มะเขือเทศบ่
หมดแล้วเด้อ้
โอ ย
ยังเสียวไปตำจิ
เขาก็เฮ็ด
บ่
เขาก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ
ใส่พริกป่นใส่น้ำปลา
ยำเอาโลดคัน
ป่นน้ำปลาน้ำตาลผงชูรส
กระยำนี่แหละ ก็จะยำนี่
โอ้บ่เข้าแก่นง่ายดอกคัน
เนาะน้องก็เป็นนี่นี่นะเมื่อ
อืมสาวอ่อนๆหนึ่งเนาะ
พูดเราสงกรานต์พูดเราแล้วจังสิสุกให้กิน
แต่ว่าสุกนี่ญาติกันกินเด้อแซ่บ
สุกมันเนื้อมันแข็งแต่ว่ามัน
เอาในมันมาดูสิ
แต่ว่ามันหั่นอันนั้นเอาไปปลูกค่ะ
โอ้จานกระปุกบ่เกิด ได้บักม่วง
เอาไปปลูกไหม
ปาดทิ่มเข้าป่า
น้องพี่ เอาเอาช้อนมาให้แม่หน่อยช้อน
ขั้นตอน ถึงตอนการปรุง น้ำปลาโอ้เค็ม่เค็มเค็ม
นี ไม่เค็มหรอกน้ำปลานี่มันหวานกว่า
โอ้ตาย
ไหนเอาช้อนมาให้แม่หน่อยหนูจะไปอะไร ไปที่เบสาย อันนี้ชูรสนะคะ
บ่พอ
นัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เอาช้อนมาลูก
พอ
ข้าวคั่วเอาน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลติน
นี่นะนี่นี่กับนี่นะลูกนี่มึงด้วยนี่นะลูกซ้าย
ใส่ข้าวคั่วบ่น้อยบ่ใส่ดอกเนาะ
ใส่ตัวเนาะ
มันอืดท้อง
น้ำตาล
โอ้โอ้หลายโพด
พี่โกนอยู่ไหน
เอาล่ะยาย ปาด
บ่น มานางนี่ไม่ต้องไปหรอก มานาง มานาง
อืม
มานางบ่ให้ไป
บ่อืมติด
บอสิเบกกับว่าไป
เอาหน่อยเอาพริกป่นใส่
อันนี้อันนี้ข้าวคั่วนะ
น้อยพริกป่นใส่
ข้าวคั่วตามด้วยข้าวคั่วนิดนึงนะจ๊ะจะได้อร่อย
อย่าใส่หลายหึ เอาใส่ไปเนี่ย
บ่แล้ว
โน่
ให้กูว่าปลา
ให้
นี่ใส่แล้วว่าใส่อีกแล้วเนี่ยใส่
ให้ไปสัตว์
นี่นี่เนี่ยแม่ก็ออกโทรทัศน์นะกับพี่นิวนะ
เท่านั้น
ไม่ใส
นี่ไงมาดู
่
อันนี้พี่กดไหนจ๊ะ
นี่มี นี่มี
แก่ยากยากนะ
นี่มีครับ
เออ
นี่มีสั่งพี่วะ
ว่า สั่งอยู่
เออ
สั่งอยู่แต่ว่าพี่นอนบ่ตื่น
เงินเดือน
อันนี้พี่ป่นนะจ๊ะ
ทำไม
จ้า
ใส่เยอะก็เผ็ดแต่นิดนึง
นี่ นี่สาร
พอไหมพี่นิวพี่นิวไม่
เอาแล้วแต่ครับ
พี่นิวไม่ชอบเผ็ดค่ะ มันคือไม่แน่นั่นบ้างวะไปยัง พี่ รถอาซีแหละไป รถอาซีแหละไป เสร็จแล้วนะคะ
อ้าวคนเข้าครับ
อันนี้คนค่ะคนคนให้เข้ากันจ้ะ
ใส่ถ้วยมันยังดียังค้นไง
จะได้อร่อยค่ะ
อืม
อื้อทำไมเป็นแซ่บจังเนี่ย
โยว่าต้องใส่บักพริกเพิ่มอีกนิดนึง
ใส่พริกมันเผ็ดเด้
เอาแล้วแต่เอาถ้าจะมีนะครับ
ใส่อีกเพียงหน่อย
เอาคนให้มันเข้ากันให้มันเป็นตาแซ่บ
คนให้เข้ากันก่อนให้มันเป็นแซ่บแบบให้มันน่ากินแหน่เห็นว่าก็ได้ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ล่ะ บ่สวยปานใดดอกแต่ว่ามันก็สิแซ่บ แซ่บไปอยู่กับผู้มัก
ไอ้ขี้ริ้วตกลงผ่านขี้นิ้วขึ้นมายาย
เอาชิมหน่อยสิคุณยายเอาชิมก่อนพี่นิว เอา
ชิม
นิ้ว
พี่นิวลองชิมก่อนสิ
เอาผ้าขี้ริ้วหันขึ้นมา
เอาชิมก่อนยายอร่อยหรือยังเอา
เช็ดออก
ใส่พี่ผมอยู่พี่ครับ
ชิมหน่อย ชิมหน่อยยาย
เอาซีนบังเจ้าของเงิน
เอาซิมผู้คนน่ะนะซิม
จางเลย
แซ่บมากแซ่บเนี่ย
เป็นยังไง
ก็สมแท้
<laughs> สมบ่ครับ
อ้าวบักม่วงเนาะมันก็สมแหล้วเนาะ
เปรี้ยวมาก เอาน้ำปลาใส่อีกนิดหน่อยที่คุณยายมันเปรี้ยวมากเลย
หืม
พอละพอละมันเค็มสิเข้มโพด
อืมพอละเอาพริกใส่อีกจังไรวะ
ครับ ใส่อยู่ครับเพราะว่านิวรู้สึกว่ามันสิบ่เผ็ด
เอาน้ำตาลใส่บ่
น้ำตาลมันหลายแล้วครับ
น้ำน้ำตาลทีนี้ผมมักหวานแล้วมักเผ็ดเลยพี่หมอนิวชอบเผ็ดนะ
<laughs> เออฝัน
เป็นคนที่กินเผ็ดมาก
อืมฟันตรงฟีกถิ่มออมเฮียนแหละ
เอามามีตัวไหนเหรอ
โอ้จาง
นั่นเลยเห็นบ่ น้องอ่ะน้องนิ้วมันอัน
มันจางมันสมเด้
อือ
อือฮึอ่ะฟันลงไป
น้ำปลาลงไป เอาอย่างใส่อีกคะ
<laughs> ใส่ปาก
พ่อไปยาย น้ำปลาใส่ไปลงหน่อย
เอา
แม่จางเนาะใส่
ใส่แล้วใส่แล้ว
เพราะหลามันมันมัน
หน่อย
เอาล่ะอย่ากินในเข้มไหล
เอาเกลือ เกลือนิดๆบ่
แมนอยู่
อืมอย่ากินเข้มไหลมันบ่แซ่บ
มาเอาปื๊ดหน้าตาสาสวย
ซิมสิ
ชิมค่ะ เอา
เอาใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลอีก
เลิกงานแล้วนะพี่จวด
ใส่น้ำตาลอีกเดี๋ยว
อร่อยหรือยัง
พอบานแล้วแซ่บ
โอเค มาค่ะมา อีสานพาสวบว่าไม่กันหมดแม่ดิ
หัวหน้าไทยแลนด์หัวหน้าไทยแลนด์
หัวหน้าไทยแลนด์หัวหน้าไทยแลนด์มาด้วยยำหมักม่วงอร่อยมาก
อีสานพาสวด
เอาปิดคลิปด้วยไปนี้
หืม
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้
ว่าไป
สำหรับ
มาเด้อกินบักม่วงทุกกูทุกคนมาสิ
มาเด้อพี่น้องไทยแลนด์
ทางเอ่อทางกรุงเทพ
มากินยำบักม่วงค่ะ
หัวหน้าไทย ทั้งกรุงเทพทั้งไม่สอนมากินหมกม่วงเด้อพี่น้องเลย
อืม
มากินยำบักม่วงจ้า
หมอในปังอีเสียแดงๆอะนะตีมีแต่คนแหลมๆ
อร่อยดี
<laughs> ครับสำหรับสำนี้ก็
มะม่วงมะม่วง
สำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อมาเด้อกินจะบักม่วงน้ำกัน
ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใส่หอมแด
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ง